Pick a Card นะคะสำหรับสายการงานเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เลือกไพ่กองที่คุณรู้สึกดึงดูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญลักษณ์ หรือว่าจะเป็นสำหรับไพ่ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณเลือกได้แล้ว ก็ไปยังเวลาที่คุณต้องการดูได้เลยค่ะ กองที่ 1 นะ สำหรับคนกองที่ 1 นะคะ รู้สึกจะเป็นคนที่แบบเคยมีเลยอะ ขั้นแบบมีนะคะ มีคือในเรื่องของ สถานะ ทางด้านการเงิน นะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะรู้สึกว่าติดขัด หรือว่า ในเรื่องการเงินมันแบบว่าเริ่มที่จะแบบว่าหืดขึ้นคอนิดนึงนะคะ จะเป็น กังวลในเรื่องของเงิน นะอาจจะเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันจากแบบมีและไม่มี อาจจะเป็นการงานที่คุณน่ะเคยแบบ ดื้อก็ได้นะ คุณจะมีการช่วยเหลือหรือแบบ ได้อะไร ได้แบบ รางวัลได้แบบเสี่ยงโชคได้ก็ได้ หรือได้จากความเซอร์ไพรส์ได้นะคะ จากเพื่อนร่วมงานเก่าๆที่เคยมี connection กันว่าจะเป็นงานเก่า หัวหน้าเก่าที่ทำงานเก่าจะนำพาโชคลาภในเรื่องของการงานเรื่องเงินมาช่วยอะไรอะช่วยพยุงช่วยเปลี่ยน สถานการณ์ที่มันคับขันในเรื่องการเงินตอนนี้ของคุณ ให้ดีขึ้นได้นะคะ เพื่อนเก่า connection เก่า ที่เก่า เจ้านายเก่า อะไร ที่เคยรู้จักกันมาอาจจะช่วยเหลือคุณได้นะคะ คุณเคยมีอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ ไม่รู้ เดี๋ยวลองใช้แบบ ไพ่ขยายดูนะ มา ขอใช้สำหรับนี้ค่ะ โอเค มาใส่ติ๊ดอย่างเรานะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าไม่ได้อยากที่จะฟังใครด้วยแหละ ในเรื่องที่เราต้องแบบ ในเรื่องการงานอะเราค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไร แต่มองไปดีอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าคุณอาจจะแบบมีการเล่นอะไรที่มันเกี่ยวกับการเสี่ยงด้วยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราแบบสูญเสียหรือว่าเราผิดพลาดอะเราไม่อยากจะบอกใคร และไม่ได้อยากให้ใครมาแบบตอกย้ำหรือซ้ำเติมเราทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะบางทีอะถ้าเราทำอะไรด้วยตัวเองแล้วอะแล้วมันเกิดการผิดพลาดเราก็จะจุๆไว้เนาะไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกแต่คุณก็ต้อง แก้ไขสถานการณ์ของตัวเองให้ได้นะคะ คนดื้ออย่างเราเนาะสายติดดื้ออยู่แล้วนะคะ ถึงไม่ต้องติดก็ดื้อแต่ว่าการติดอันเนี้ยเราจะเก็บงำไว้ว่าเราอะเดือดร้อนแต่เราก็ไม่ได้เอ่ยปากอะไรกับใครแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครมาแบบว่า ซ้ำเติมหรือต้องมาพูดเรื่องอะไรที่เราผิดพลาดไปแล้วนะคะ อะไรประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเปิดให้อีก นิดหนึ่งเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ค่ะเป็นสำหรับพันตา นะ Oracle มา เดี๋ยวเปิดให้อีก มองในเรื่องงานที่กำลังติดขัดอยู่อะ เพราะว่าการผิดพลาดในการตัดสินใจของคุณน่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุน แอบเล่นอะไรปะเนี่ย แล้วแบบเฮ้ย <laughs> เฮ้ย มันไทยละมัน เริ่มแบบ การเงินฉันเริ่มแบบติดละอะไรอย่างเงี้ยเครียดละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเดี๋ยวเราใช้ เปิดพันตานิดนึงนะคะโอเค สำหรับนีนะเห็นปะมันเป็นในเรื่องของแบบ สิ่งที่คุณทำอ่ะมันเหมือนว่าการเสี่ยงจริง ให้หยุดแป๊บนึงก่อนนะคะหยุดในการที่ดื้อดื้อดื้อแล้วกัน ดื้อเสี่ยงดื้อที่จะทำต่อไปหยุดแป๊บนึง แล้ว ถ้ายังชอบอยู่อ่ะให้ศึกษาค้นคว้าให้ดีในเรื่องของการงานในเรื่องของโปรเจกต์ในเรื่องในสิ่งที่คุณ คิดอยากทำหรือทำอยู่ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินเนี่ยศึกษาให้ดีไม่ใช่ว่าโอเคห้ามไม่หยุดห้ามไม่ฟังใช่ปะ ก็ลุยเลยจ้ะลุยคนเดียวเลยนะแต่ว่าเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณกำลังรับอยู่อ่ะคุณรับไหวไหม รับได้แล้วตอนนี้กำลังติดขัดอยู่ใช่ปะ ศึกษาก่อนนะคะเยียวยาตัวเองแบบนึงก่อนในเรื่องของเงินนะ หยุดถ้าเกิดทำอะไรอยู่แล้วมันแบบเงินมันจมเงินมันหายอ่ะ หยุดแป๊บนึงหาความรู้ให้มันเชี่ยวชาญหาความรู้ให้มันมากพอ นะคะเราค่อยว่ากันไปค่อยว่ากันใหม่เด้ออีกมาขอแนะนำอีกหน่อยว่าคนดื้อเนี่ยคนติ๊ดอย่างเราอ่ะคนดื้อเนี่ยจะยังไงเป็นสำหรับนีนะอันนี้นะคะ ไม่รู้มีอะไรก็จะเปิดให้ที่สุดจะได้รู้ว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง นะคะ release your โอเค อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้อย่างนี้ ไพ่มันออกมาแบบนี้ คุณรู้หมดแล้วในสิ่งที่ผ่านมานะว่าร้อนหนาวจะร้อนแค่ไหนจะหนาวแค่ไหนฉันรู้ละ ก็ release ความผิดของตัวเองนะคะ release คือยังไงแก้ไขความผิดของตัวเองไม่ต้องไปบอกใครหรอกบอกใครเขาก็ว่าเราเขาก็ complain ใครก็ตอกย้ำนะคะบางทีเรื่องบางเรื่องอ่ะ ก็คนมันอยากทำอ่ะแล้วคนอยากจะทำเพราะว่าเราอยากทำเพราะมันสนองนิดของเราแล้วก็คิดว่ามันต้องเป็นไปได้แต่บางครั้งการผิดพลาดที่คุณเกิดจากการที่คุณคิดอยากจะทำ คุณต้องรับผิดชอบมันได้ด้วยตัวเองได้นะคะอย่าให้มันแบบ ไปเดือดร้อนคนอื่นละกันอะถ้าอยากรู้อยากทำก็ทำไปแต่ตอนนี้คุณรู้หมดแล้วว่าสิ่งที่ทำมามันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างรู้หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็อย่าไปมัวจมอยู่กับว่าเฮ้ยฉันผิดฉันแบบ ฉันแย่จังเลย ฉันผิดไปแล้ว ไม่ต้องนะคะ ก็แค่รู้สึกรู้สำนึกในสิ่งที่เราทำนะ แล้วก็คุณน่ะสามารถที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยความมั่นคง ด้วยความมั่นใจ แล้วการงานการเงินของคุณจะดีได้นะคะ ฝึกวิทยายุทธให้เชี่ยวชาญ แล้วก็มั่นใจ ถ้าคุณรู้สึกเชี่ยวชาญและมั่นใจเมื่อไหร่ อธิษฐานไปเลย ทำตามสิ่งที่อยากจะทำก็ทำไป มันก็จะไม่มีอะไรผิดนะ อย่าเดือดร้อนใครก็แล้วกัน แค่ขอความช่วยเหลือ แล้วได้ความช่วยเหลือ แล้วก็อย่าไปขออะไรบ่อยๆนะคะ การขออะไรบ่อยๆ มันจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ มันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสู้นะ โอเค การงานของคุณจะดีขึ้น แล้วคุณก็ต้องปรับ mindset ตัวเองด้วยนะ สู้ๆจ้า love love เด็กเจอกับเขียวคา Dj Tarot Lucky version อวยพรค่ะ บาย การงานของพวกเราในชาวกองที่2นะคะ ก็จะมีในส่วนของ มีการดีลงานนะคะ สำหรับ 2 คน 2 บริษัทอยู่ แต่ว่ามันมีเหมือนมีเงื่อนงำ <laughs> มีอะไรบางอย่างนะคะ ที่มีคนเขาคิดว่าเรา มีคนคิดว่าเราทำอะไรบางอย่างที่แบบไม่ถูกใจอ่ะ เราแบบมีลับลมคมในอะไรประมาณนี้นะ โอเค ขอดูไพ่เพิ่มเติมดีกว่านะคะมาอันนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ คุณใส่เนี่ย โอเคปะ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ มันมีในเรื่องของการมีสิ่งโน้มน้าวใจ สิ่งล่อใจอยู่นะคะ อาจจะมีแบบเงื่อนงำในเรื่องราวของเรื่องการงานของคุณนะคะ มันก็จะมีในเรื่องของการไม่ชอบ มันมีการชอบไม่ชอบในที่ทำงานนะคะ ในการที่เราทำงานชิ้นนี้อยู่ อะไรประมาณนี้ โอเคปะ <laughs> นะคะ ใครชอบไม่ชอบไม่รู้นะ แต่ว่างานที่เราทำมันมีการดีล มันมีในเรื่องของสิ่งล่อตาล่อใจ สิ่งที่พยายามที่จะทำให้คุณเนี่ยทำโปรเจกต์นี้กับเขาให้ได้ มันเป็นของสำหรับสองฝั่งสองฝ่ายนะคะ อะไรประมาณนี้นะ ขอดูอีกหน่อย โอเค สำหรับติดทั้งหมดแหละ แม้กระทั่งคนอ่านไพ่ก็ติดนะคะ ก็ทำนายไพ่แบบพูดแบบความจริงตรงก็ตรงไม่ตรงก็ปล่อยผ่านนะคะ มันไม่ใช่พลังงานของคุณแค่คนเดียวนะ ก็ไม่รู้ไปตรงกับใครนะคะ ส่วนตัวยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่าส่วนตัวมีปัญหาตัวเองอะ <laughs> อย่างนี้ค่ะ มันจะเกิดการ มันเป็นปกติของโลกมนุษย์อะมันเป็นปกติของที่ทำงานทุกอย่างมันจะมีเกิดการใครชอบไม่ชอบใครใครจะคิดว่าคนนั้น รับอะไรยังไงอะคือ ก็ช่างมันนะคะแต่คุณน่ะไม่ได้ทำผิดก็พอ นะคะคุณมีดีมากพอในการที่คุณจะทำงานคุณทำงานไปแล้วคุณจะมีผลงานที่มันเซอร์ไพรส์กับคุณเองนะคะไม่ต้องไปโมโหไม่ต้องไปฉุนเฉียวอะไรกับสิ่งที่ใครเขาคิดว่า เราทำผิด นะถ้าเราไม่ได้ทำสักอย่างก็คือจบนะคะ ยิ้มกว้างๆนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากคุณมีดีมากพอแล้วคุณก็ มาถูกแล้วคุณทำถูกคุณไม่ได้ผิดนะคะไม่ผิดก็คือไม่ผิด แต่เราไม่สามารถที่จะไปห้ามใครที่ชอบหรือไม่ชอบเราได้ นะคะเพราะฉะนั้นตัวเองรู้ดีนะ ทำในสิ่งที่คุณเป็นน่ะดีอยู่แล้ว นะคะคุณมีดีมากพอแล้วคุณจะได้เซอร์ไพรส์ ไพ่ใบเซอร์ไพรส์เนี่ย เห็นไหมคนสองคนน่ะเขามีความพึงพอใจไม่เหมือนกัน ในของขวัญชิ้นเดียวกันเลยแต่โคตรมีความหมายแต่โคตรเซอร์ไพรส์เขาเลยแต่อีกคนนึงอ่ะได้รับของชิ้นเดียวกัน <laughs> แต่ว่าไม่พอใจค่ะไม่ชอบค่ะ นะคะมันก็เลยตอบคำถามตรงที่ว่าใครที่ไม่ชอบเนี่ย ไม่ชอบเราโมโหเราฉุนเฉียวเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่เป็นอ่ะชุดแบบนี้หัวหน้ามั้ง หัวหน้าดีไม่ดีไม่รู้อะแต่วีทำไมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะคะว่า เขาเป็นหัวหน้าหนึ่งอย่างเขาวีเราได้โดยที่เราวีกลับไม่ได้ต่อหน้าถูกปะ <laughs> แต่จริงๆแล้วอะ อะไรที่เราไม่ผิดแล้วเราก็ทำถูกแล้วเราก็ทำไปนะคะมันก็คืองานใครงานมันเนาะ คุณทำถูกคุณดีมากพอโอเค เอาอีกดูต่ออีกหน่อยนึงนะคะสำหรับไพ่แนะนำเนาะไม่แนะนำไม่ได้อย่างไรก็เป็นกำลังใจอยู่ดีแนะนำเป็นนี่เนาะ คือฉันสามารถเป็นอัศวินในตัวเองได้นะคะเป็นพลังงานบวกๆให้กับทุกคนละกันหนึ่ง อีกใบสองโอ้โห ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะว่าในเรื่องการงานอันนี้โคตรเข้มข้นเลยในออฟฟิศหรือว่าในสถานที่ทำงานของคุณ นะอุ๊ย โอเค Unplug and relax ค่ะ นะ คือสถานการณ์มันก็คับขันสถานการณ์มันก็เครียดมากแล้วให้คุณ unplug relax relax นะแล้วก็ค่อย ร่ายมนต์บทใหม่ <laughs> ร่ายมนต์บทใหม่ ให้สยบนางลงเนาะ สยบสิ่งนั้นนะไม่ใช่สยบคนอื่นอย่างเดียวนะสยบตัวเองด้วยนะอย่าโมโหเหมือนกันนะคะก็ไม่รู้ว่าใครโมโหต่างโมโหต่างโมโห ก็พังเด้อโอเคเด้อ ไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะคะเอาผลงานมาสู้เอาความจริงมาสู้เดี๋ยวมันก็ชนะได้ใสๆนะคะการไม่ผิดก็คือไม่ผิดเนาะแต่ว่าในเรื่องของหน้าที่ก็เงียบๆไปนะคะไม่ต้องโมโหอะไรมากรีแลกซ์นะคะแล้วไล่มนต์ใหม่ตั้งสติแล้วเอาใหม่นะ อันเนี้ยจะบอกว่าแปลว่าไพ่ใบเนี้ยชัดเจนมากนะคะ ชัดเจนตรงที่ว่า ไม่ได้อยาก ขอความเห็นจากใครเลยอะอันเนี้ยคือ เป็นตัวของตัวเองมาก แล้วก็ ฉันไม่ได้อยากที่จะต้องมาฟังใครว่าฉันผิดหรือไม่ผิดหรือว่าฉันได้หรือไม่ได้จริงๆอะคุณทำหน้าที่ของคุณนะแล้วคุณก็มีความสามารถของคุณเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องแบบเป็นกังวลไปแล้วก็ไม่ต้องไฟหรอก ตัวเราก็คือตัวเรานั่นแหละเข้าใจดีนะคะ ไพ่ใบที่3ไพ่ใบนี้นะ โฟกัส ในสิ่งที่ทำไม่ต้องไปโฟกัสถึงปัญหาโฟกัสงานโอเคถ้าเกิดสมมติว่าในสิ่งที่คุณอยู่หรือที่ทำงานคุณ toxic หรือว่าเกิดปัญหาเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ รู้ว่าความเป็นตัวของเราอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วพวกศิลปินอย่างเราหรือว่าคนที่ทำงานเก่งหรือว่ามั่นใจในสิ่งที่ทำแล้วก็มีคนไม่เข้าใจหรือคนพยายามใส่ร้ายคนไม่ชอบ อะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาพลังงานที่ตัวเองมีอ่ะ เก็บไฟนั้นไว้ มาลงที่งานมาลงที่ความสามารถมาลงที่ผลงานแข่งกันนะคะไม่เอาไฟนั้นน่ะไปแผดเผากันเอง โอเคปะ เขียวคิดว่าเขียวเลือกไพ่มา ให้กำลังใจที่ดีแล้วก็ ใช้พลังไปทดแทนพลัง ให้มันเกิดพลังดีขึ้นมาดีกว่าใช้พลังที่มันร้อนแรง นะคะเอาพลังที่ร้อนแรงนั้นน่ะ ไปส่งผลดีกับงานแล้วก็แรงบันดาลใจให้ตัวเองดีกว่าเนาะโอเค ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวมันจะมีเซอร์ไพรส์ในสิ่งที่เราเห็นคุณค่ามีคนเห็นคุณค่าของคุณเช่นกันคุณดีมากพอเด้อโอเคไหม ไม่ต้องใส่สูท เดี๋ยวร้อนโอเค love love ค่ะเขียวเขียว Dj Tarot Lucky version bye bye ค่ะ ว้าไล่มูน เป็นสำหรับที่3นะคะ โอเค กองที่3นะคะ ไพ่อันนี้คุณมีความมั่นคงในตัวเองมากๆในเรื่องของการงานอันนี้คือดูในเรื่องการงานนะคะ มีพลังดีมากค่ะที่จะสรรสร้างความคิดสร้างสรรค์ดีโลดแล่นโดดเด่นแต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก ต้องเลือกอะ รู้สึก เกิดอะไรกับคุณเมื่อไม่นานหรือไม่ก็เพิ่งเกิดเลยเนี่ย และกำลังเครียดอยู่กับสถานการณ์ในเรื่องของงานที่มันต้องเปลี่ยนปุบปับฉับพลันตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย นะคะคุณรู้สึกมืดแปดด้าน ต้องใช้คำว่ามืดแปดด้านจริงๆนะคะ ในเรื่องของงานนะจริงๆแล้วว่ามันเหมือนจะมั่นคง อยู่แล้วก็คุณมี passion ในการทำงานดีมากมีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนที่มีความสามารถมีพลังในตัวเองที่ดีมากแต่ตอนนี้แค่ รู้สึก ไปไม่เป็นกับเหตุการณ์ที่มัน มาเปลี่ยนแปลง หรือเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้นะคะมืดแปดด้านอยู่โอเค นะแต่ว่า ในมืดแปดด้านเนี่ยมันมีทางออกของคุณอยู่ นะคะใช้สัญชาตญาณแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีมาในเรื่องของงาน ที่มากพอด้วย ค่อยๆมองแล้วตัดสินแล้วเลือกปัญหาทางออกนั้นให้ดีแล้วคุณยังจะมีความมั่นคงในเรื่องของงานในเรื่องของเงินอยู่ค่ะ นะ ในเมื่อคุณตั้งสติอะ คุณใช้ความเชี่ยวชาญชำนิชำนาญทุกสิ่งทุกอย่างรวมมาแล้วคุณจะเลือกได้อย่างดีด้วยความสามารถที่มันสะสมมาในเรื่องของการงานของคุณค่ะ ตั้งสติแล้วคุณก็ เลือกเลย นะ เลือกเวที่ดี ผสมกับความเชี่ยวชาญของคุณจะเจอทางออกนั้นไม่ต้องกลัวนะคะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วก็ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนถึงเวลาพัฒนาตัวเองถึงเวลาที่จะต้องไม่โอเคไม่ลงตัวเดี๋ยวมันจะ กำจัดไปไม่ต้องกลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะสู้นะคะเดี๋ยวเปิดให้อีกเดี๋ยวใช้ไพ่พันตาให้นะคะ ขอให้คนกองที่3หน่อย โอเคไพ่สำหรับนี้นะคะมันเกิดการแบบว่าสวิงมากในตอนแรกที่คุณคิดว่ามันมั่นคงแล้วอะแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคุณ ไม่มั่นคง นะคะเกิดการแบบ เหมือนจะเครียดนะ เครียดกับการที่งานของคุณนะมีปัญหา นะคะแต่จะบอกว่างานของคุณมีปัญหาน่าจะเกิดจากความที่คุณมีอีโก้ในเรื่องของงานแล้วก็อาจจะไม่ได้ฟัง คือบางทีทำงานมันมีอีโก้มันไม่ผิดหรอกนะคะแต่ว่าบางทีการที่เราเปิดฟังเปิดรับฟังเพราะว่าเราอยู่ภายใต้ของพนักงานเงินเดือนน่ะ บางครั้งเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะของเจ้านายหรือว่าคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องละทิ้งอีโก้แล้วก็เปิดรับฟัง เปิดรับฟังคนอื่นบ้างเปิดรับฟังโปรเจกต์เปิดรับฟังข้อเสนอแนะต่างๆด้วยนะคะแล้วจะบอกว่าข้อแนะนำที่เขาแนะนำมา มันคือความสามารถที่คุณมี นะคุณลองเปิดรับฟังดูก่อนคุณอย่าเพิ่ง say no อย่าเพิ่งปฏิเสธ นะคะรับฟังก่อนนะคะแล้วก็มันอยู่ในสิ่งที่คุณชำนิชำนาญนั่นแหละเปิดรับฟังแล้วก็ ลองทำดู นะคะ แล้วดูดิ Family ก็คือ Family อะ เนาะแล้วคุณก็จะมั่นคงได้เหมือนเดิมและคุณสามารถดูแลครอบครัวดูแล ความรักในแบบ ทั้งเรื่องการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงินในเรื่องของครอบครัวคุณจะสามารถกลับมา balance แล้วก็มั่นคงได้อีกครั้งลองดูนะคะเดี๋ยวเปิดไพ่เสริมให้อีกหนึ่งสำหรับหน้าสายตีก็ต้องเจอสำหรับนี้ค่ะ โอ้ คุณสามารถทำได้นะคะไม่ต้องเครียดอะไรเกินขนาดนั้น นะคะ Take care of yourself คือคุณต้อง relax ตัวเองลงบ้างถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ ความสามารถของคุณน่ะมีมากมายไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอะ ภายใต้ ไม่กดดันไม่ใช้อารมณ์ไม่อีโก้ นะคะสิ่งที่คุณมองข้ามไปไม่อยากทำไม่ชอบอะอาจจะเป็นสิ่งสวยงามก็ได้จริงๆนะ มีการเกิดใช้อำนาจในทางที่ผิดคือคุณน่ะ กำลังคิดผิดแล้วก็ toxic กับตัวเองในการเครียดเรื่องงานมากๆนะคะเพราะฉะนั้นปลดปล่อยปล่อยวางนะคะใช้ความสามารถของตัวเอง เอางี้พักผ่อนให้ตัวเองอะโอเคขึ้นทบทวนดูว่าปัญหาเกิดจากอะไรแล้วสิ่งที่เขียวแนะนำว่าจริงๆแล้วอะความสามารถของคุณอะมันอยู่ภายใต้นั่นแหละแต่คุณลองเปิดรับฟังดูในข้อเสนอแนะต่างๆในเรื่องของงาน งานของคุณอาจจะดีขึ้นนะคะลดอีโก้ของตัวเองลงบ้างรับฟังคนอื่นบ้างนะคะแล้วก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นมาเหมือนเดิม นะโอเคเปล่า สู้นะคะเดี๋ยวเปิดแนะนำให้อีก3ใบสำหรับไพ่แนะนำนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตามในการที่จะร่วมวิเคราะห์ การงานครั้งนี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่จะต้องโดนพิจารณาในเรื่องของงานที่ผ่านมานะคะก็ยอมรับ เนาะไม่ต้องกังวลค่ะแต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่ตัดสินคนอื่นด้วยการ เห็นผลงานหรือว่าด้วยการที่เกิดปัญหาในเรื่องของงานแล้วคุณเป็นคนต้องตัดสินเขานะคะก็ควรปรึกษาหารือแล้วก็หาข้อมูลในการวิเคราะห์ นะคะตัดสินคนคนหนึ่งเพราะว่าการตัดสินของคุณหรือคนที่รอการตัดสินออกมาอยู่เนี่ย เขามีความจดจ่อแล้วก็มีความสำคัญกับ ชีวิตของเขามากๆนะคะเพราะว่าการงานเนี่ยของคนเราก็ มีความสำคัญกับชีวิตเนาะเพราะว่าคนเราก็ต้องทำงานหาเงินเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเข้าใจกันนะคะใจเขาใจเราเช่นถ้าเราเป็นคนที่ต้องวิเคราะห์คนอื่น ก็ไม่เอาเหตุผลส่วนตัวควรที่จะหาวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีๆเพราะว่าการตัดสินอะไรออกไปมันมีผลต่อคนคนนั้นอย่างมากนะคะโอเค เราไพ่อีกใบหนึ่งใบที่2ค่ะ คนที่กำลังที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน นะ คุณไม่ต้องกลัวกับการยึดติดที่ผ่านมานะคะ คืออย่างนี้ค่ะคนทำงานประจำแบบนี้ มาเป็นแบบ10 ปี 20 ปีแล้วอยู่ๆต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในอาชีพของตัวเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึก เสียใจเครียดเนาะคุณยังสามารถ ใช้ความสามารถของคุณในการทำมาหากินต่อไปได้ นะคุณอย่าไปยึดติดมันว่าเฮ้ยฉันต้องทำแบบนี้สมมติ อ่ะเขียวกวาดบ้านอย่างเงี้ย10 ปีเลยในการทำงานนะคะ แต่ว่าวันนี้บอกว่าเขียวไม่ต้องกวาดบ้านแล้วเดี๋ยวเขียวไปซักผ้า ถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเบื้อง มันเป็นพื้นฐานความสามารถที่คุณมีและเชี่ยวชาญอยู่แล้ว แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คุณลองเปิดรับ คุณลองเปลี่ยนแปลง คุณลองปรับใช้คำว่าปรับดีกว่า ปรับนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอันนี้มันอาจจะนำมา ซึ่ง ความสมดุลความโอเคในการหน้าที่การงานของคุณ และคุณก็ยังเป็นรายได้หลักเป็นอาชีพของคุณได้ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปกังวลค่ะ คุณไม่มีปีกคุณก็บินได้ เมื่อก่อนคุณคิดว่าคุณมีปีก คุณมีเกราะ คุณโอเค แต่นั้นณวันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงไป นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลา จะเป็นในเรื่องของที่ทำงาน จะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณเปลี่ยน ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ ตั้งสติให้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณทำไม่ได้นะ โอเคไหม ไม่มีปีกก็บินได้ ใช่ปะ <laughs> เปรียบเทียบนะคะ โอเค และอีกหนึ่งใบนะคะที่ let them go อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องให้มันเป็นไปตามกาลเวลาของมัน นะคะ เราควรปรับตัวเองให้เข้าสู่กับสถานการณ์แล้วก็รีบกลับมาโดยไวนะคะ ว่าเราจะทำอะไรต่อไปในอาชีพของเรานะคะ โอเค ไม่ต้องกลัวนะ ความสามารถของคุณน่ะยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นมองมาให้เห็นนะ คิดให้เยอะว่าเราทำอะไรต่อไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ